จอดซะนะแก้ว
ข้างหน้าดีกว่า โอ้ลำใหญ่คักเนาะ <laughs> อันนี้อำเภออะไรวะ อันนี้น่าจะเป็นเขตสกลนคร อุดหนุนอุดหนุน อุดหนุนเพื่อนร่วมอาชีพ
บ้านนาซอน
ตั้งอยู่ด้านหลัง วางแป๊บหนึ่งนะครับ เอาน้ำอ้อยขวดหนึ่งครับ นี่นะครับ
20 บาทจ้ะ
ครับผมกี่บาทนะฮะ
20 บาท
ครับผม อันนี้ตำบลอำเภออะไรครับเนี่ย
อันนี้มัน
อำเภออะไรฮะอยู่ในเขต
อำเภออาหนาอยู่เดี๋ยวตอนนี้อำเภอพรรณานิคม
อันนี้อำเภอพนานิคมอ๋อ
จ้ะ
เอาเครื่องคั้นลงสักเครื่องไหมเนี่ยผมไปส่งเครื่องคั้นเนี่ย
เออเครื่องคัดอันนี้บ่จ้ะ
ตระกูลเอฟครับ วันเนี้ยเขาจับฉลากได้ผมไปส่งเขาฟรี เป็นลูกค้าเก่าผมขายเครื่องคั้นเนี่ยเครื่องคั้นน้ำอ้อยนี่แหละ
มันเป็นรุ่นเดียวกันนี่บ่
ไม่ใช่ครับผมขายตระกูลเอฟครับ
อ๋อ
โอ้โหลำอ้อยเนาะ
มันได้อยู่บ่ลำใหญ่ๆแบบ
โอ้ยทำไมมันทำยังไงมันใหญ่ขนาดนี้
มันก็เขาเฮ็ดดูแลดีมั้งมันก็
โอ้โห
ทำไมมันยังใช้ดีอยู่เลยล่ะตัวเก่า
เอากี้ อะไรฮะเครื่องคั้นเหรอฮะ
จ้ะ
โอ้ทนครับทุกยี่ห้อทนหมดแหละอายุยิ่งรุ่น
เอาแก้วปะคะ
นี่ไม่เป็นไรครับเอาแค่ขวดก็พอ
อ๋อไม่เอาแก้วกับน้ำแข็งเนาะ
ครับ นี่ครับพาชมบรรยากาศ
ขอบคุณค่ะ
ครับดูการจัดร้านนะครับเนี่ยถ้าใครผ่านไปผ่านมา ก็แวะได้นะครับ <laughs> อยู่ หน้าวิทยาลัยการอาชีพพนานิคมนะครับขายเฉพาะหน้าแล้งไหมฮะ
จ้ามันเป็นหน้าแรง
ขายเฉพาะหน้าแล้งผมขายทั้งปีผมขายอยู่ร้อยเอ็ด นะครับผมทำ YouTube ด้วยนี่นะครับเครื่องการจัดรถนะครับอุดหนุนได้นะครับ
ขอบคุณค่ะ
เฮงๆมันๆนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
มุ่งตรงไปเป็นอำเภออะไรครับถ้าตรงไปข้างหน้า
เป็นอากาศอำนวย
อำเภออากาศอำนวยอ๋อ นี่ครับร้านน้ำอ้อยหน้าวิทยาลัยการอาชีพพรรณานิคมครับ อยู่ในเขตของสกลเนาะใช่ไหมฮะ
จ้าเป็นคนค่ะ
อ๋อนี่สกลนคร โอเค ผมจะไปอำเภอเซกาบึงกาฬวันนี้
เนี่ยค่ะไปเลยค่ะ
<laughs> ครับผม ครับผมครับ
ค่ะ
มันหมานครับผม เดี๋ยวได้ถ่ายรูปลงคลิป ได้ดู YouTube ไหม ผมลงบ่อยอยู่ <laughs> YouTube ถ่ายครับผม ขอบคุณมากครับ <laughs> ขอบคุณครับ มันหมานครับ โอ้ลำอ้อยไหม <laughs> ลำเท่าแขน เท่าแขนจริงๆ ไม่ได้พูดเล่นนะ เท่าแขนจริงๆโอเคนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ เดี๋ยวลงคลิปให้ดูนะครับ สวัสดีครับ